สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้เราจะทำการล้างข้าวไก่ ถ้าพร้อมแล้วมาชมกันเลย ข้าวเปลือกที่เราเห็นจะเป็นข้าวเหนียวส่งตรงจากร้อยเอ็ด
กลับร้อยเอ็ดทีไรก็จะได้ข้าวไก่3 สอบ ข้าวคนครึ่งสอบ หลังจากที่เติมน้ำลงไปจะเห็นว่ามีข้าวบางส่วนลอยขึ้นมา ซึ่งจะเป็นข้าวเม็ดลีบและแกลบ ให้เราทำการโกยทิ้ง วิธีนี้จะช่วยให้เราทราบปริมาณข้าวที่ไก่ได้กินตามจริง
จากนั้นจะทำการเทน้ำทิ้ง และนำข้าวมาตากแดด เราใช้ถาดปลูกผักที่มีรูถี่ เพื่อให้น้ำไหลซึมออกจากข้าวได้ดี ทำให้ข้าวแห้งไวขึ้น จากนั้นจะใช้ผ้ามุ้งคลุมถาดเพื่อป้องกันมดแมลง รวมทั้งนก พอตกเย็นก็จะทำการเก็บข้าวใส่ถัง เตรียมเสิร์ฟน้องไก่กัน ฝากเพื่อนๆกดไลค์ กดกระดิ่ง และกดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจให้พวกเราด้วยนะคะ